สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเรามาอัปเดตข่าวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra กันดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้ครับมีนักหลุดในตำนานของ Twitter นะครับ นั่นก็คือ iUniverse นะครับเขาทวีตนะครับว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะใช้กล้องที่มีความละเอียดพิกเซลนะครับอยู่ที่ สองร้อย ล้านเมกะพิกเซลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห คราวนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะครับใน S ยี่สิบสาม Ultra นะครับแล้วก็มีข่าวอีกหนึ่งข่าวมาฝากกันนะครับก็คือเป็นข่าวของ Xiaomi สิบสอง ที Series นะครับไม่ว่าจะเป็น สิบสอง ที ธรรมดานะครับแล้วก็ สิบสอง ที Pro ที่จะมีการเปิดตัวในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปข่าวแบบนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับเริ่มต้นกันที่ข่าวจากทาง Samsung กันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นะครับที่จะมีการเปิดตัวในปีหน้านี้นะครับโดย iUniverse ครับเขาทวิตข้อความนะครับว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะใช้นะครับเซ็นเซอร์กล้องที่มีความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านเมกะพิกเซลนะครับโดยเซ็นเซอร์รุ่นใหม่นี้ครับที่คาดว่า Samsung จะใช้ใน S ยี่สิบสาม Ultra นะครับนั่นก็คือ Samsung ISOCELL เอช พี ทู นะครับซึ่งเจ้าตัวเซ็นเซอร์ เอช พี ทู ตัวนี้นะครับยังไม่ได้มีการเปิดตัวนะครับออกมาให้ทุกคนเนี่ยเห็นกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ Samsung เนี่ยเปิดตัว ISOCELL เอช พี วัน นะครับในปีที่แล้วที่เป็นความละเอียด สองร้อย ล้านนะครับหลังจากนั้นก็มาเปิดตัว ISOCELL เอช พี ที นะครับที่มีเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามีระบบ Auto Focus อะไรต่างๆที่เร็วขึ้นนะครับแต่สื่อนะครับก็คาดการณ์กันว่าใน Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ที่จะเปิดตัวในปีหน้าเนี่ยจะใช้นะครับเซ็นเซอร์ ISOCELL เอช พี ทู อย่างแน่นอนนะครับโดยเจ้าเซ็นเซอร์ เอช พี ทู เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรหลุดมามากนักนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะแต่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะใช้ตัวนี้แน่นอนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าในปีหน้าเนี่ย Samsung จะมีการปรับปรุงในเรื่องของกล้องได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าจากเดิมนะครับใน Samsung Galaxy S ยี่สิบ Ultra นะครับ S ยี่สิบเอ็ด Ultra รวมถึง S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านมาโดยตลอดนะครับปีหน้าจะใช้ความละเอียด สองร้อย ล้านนะครับซึ่ง confirm แล้วนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ Samsung จะใช้ความละเอียดพิกเซลสูงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าข่าวของ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะมีอะไรหลุดมาเพิ่มเติมหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับก็ปลายปีนี้จริงๆหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ้ย Samsung จะมีไม้เด็ดอะไรออกมาสู้กับทางฝั่งของ Apple หรือเปล่าจะมีอะไรมาสู้กับทางฝั่งของ iPhone สิบสี่ Series หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสมาร์ทโฟนเรือธงเนี่ยน่าจะไม่มีแน่ๆแหละเพราะว่าเขาตัด Galaxy Note ออกไปแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีนี้ Samsung ก็จะเปิดตัวนะครับ Samsung Galaxy Z Fold สี่ นะครับ Z Flip สี่ นะครับแล้วก็พวก Smart Watch ต่างๆในงาน Samsung Galaxy Unpacked นะครับที่จะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่า Samsung จะมีไม้เด็ดอะไรมาแข่งกับ Apple ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ข่าวต่อมาครับเรามาพูดกันต่อถึง Xiaomi สิบสอง ที Series กันดีกว่านะครับต้องย้อนกลับไปก่อนในช่วงเดือนกันยายนของปีที่แล้วนะครับ Xiaomi เนี่ยเปิดตัว สิบเอ็ด ที Series นะครับในช่วงเดือนกันยายนในปีที่แล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสอง Xiaomi ก็น่าจะเปิดตัว Xiaomi สิบสอง ที Series เช่นเดียวกันนะครับโดยคาดว่าก็จะเปิดออกมา สอง รุ่นเหมือนเช่นเคยนะครับก็คือมีรุ่น สิบสอง ที ธรรมดานะครับแล้วก็รุ่น สิบสอง ที Pro นั่นเองนะครับโดยข่าวหลุดสเปคนะครับในครั้งนี้ครับเป็นข่าวหลุดของเจ้าตัว Xiaomi สิบสอง ที ธรรมดากันนะครับโดย สิบสอง ที ธรรมดาเนี่ยจะมีการอัปเกรดในหลายๆจุดนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของชิป ซี พี ยู นะครับจากเดิมเนี่ยมี สิบเอ็ด ที ในปีที่แล้วนะครับใช้ชิป MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่ในปีนี้ครับคาดว่าน่าจะใช้เป็นชิป MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Ultra นะครับซึ่งรุ่น Ultra เนี่ยจะมีการปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพให้แรงกว่ารุ่น แปดพันหนึ่งร้อย ธรรมดานิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าตัวชิป Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยมีความแรงใกล้เคียงกับ Snapdragon แปดแปดแปด เลยนะครับแต่ว่าข้อดีของ Dimensity เนี่ยคือมีการประหยัดพลังงานที่มากกว่านะครับรวมถึงการจัดการความร้อนต่างๆทำได้ดีกว่า Snapdragon แปดแปดแปด อยู่พอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่ทาง Xiaomi จะใส่ตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Ultra มาให้นะครับส่วนในเรื่องของ แรมครับจะใช้เป็น แรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ครับขนาด แปด กิกะไบต์ นะครับไม่มี แรม สิบสอง กิกะไบต์ มาให้เลือกนะก็คือใส่มาแค่ แปด กิกะไบต์ นะครับความจุครับจะเลือกใช้เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นครับก็คือรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็รุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับแบตเตอรี่ครับคาดว่าจะมีแบตเตอรี่ที่เท่าเดิมกับ Mi สิบเอ็ด ที ในปีที่แล้วนะครับก็คือแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์นะครับแล้วก็รองรับชาร์จไวครับ หกสิบเจ็ด วัตต์เหมือนเดิมกับปีที่แล้วเลยนะครับหน้าจอครับมีการพัฒนานะครับให้มีความละเอียดที่สูงขึ้นนะครับเป็นระดับ หนึ่งจุดห้า เค นะครับมี resolution จอนะครับอยู่ที่ หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับคูณ สองเจ็ดหนึ่งสอง นะครับส่วนกล้องหลังครับจะมีให้ทั้งหมด สาม ตัวครับประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักนะครับ Samsung ISOCELL เอช เอ็ม ซิกซ์ นะครับขนาดเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับกล้องตัวที่สองครับเป็นเลนส์ Ultra Wide จากทาง Samsung เหมือนเดิมครับนั่นก็คือรหัส เอส ห้า เค สี่ เอช เจ็ด นะครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ตัวที่สามครับเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านนะครับส่วนกล้องเซลฟี่ครับจะใช้เป็นเซ็นเซอร์จากทาง Sony ครับนั่นก็คือ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเก้าหก ครับความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเองครับอันนี้ขอเจาะไปที่เรื่องของเซ็นเซอร์หลักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ ISOCELL เอช เอ็ม ซิกซ์ เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่จากทาง Samsung นะครับที่มีการพัฒนาในเรื่องของการถ่ายภาพในเวลากลางคืนได้ดีขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัว เอช เอ็ม ทู นะครับที่ใช้อยู่ใน Mi สิบเอ็ด ที ในปีที่แล้วนะครับโดยเซ็นเซอร์ เอช เอ็ม ทู เนี่ยโอเคแหละทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งร้อยแปด ล้าน แต่ว่า การถ่ายภาพในเวลากลางคืนเนี่ยอาจจะมี noise อาจจะมีอะไรมารบกวนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นทาง Xiaomi เนี่ยก็เลยปรับมาใช้เป็นเซนเซอร์ เอช เอ็ม ซิกซ์ นะครับที่ถ่ายภาพกลางคืนได้ดีมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าความละเอียดของพิกเซลจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับเขาก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในข้อด้อยของเซนเซอร์ในปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้ก็เรียกได้ว่ากล้องของ Mi สิบสอง ที เนี่ยยังไงก็น่ากลัวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนึง ส่วน Mi สิบสอง ที Pro นะครับที่จะมีการเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยก็คาดว่านะครับน่าจะใช้นะครับ ซี พี ยู เป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับแล้วก็มีแรมมาให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นครับก็คือรุ่น แรม แปด แล้วก็ แรม สิบสอง ครับโดยระบบแรมที่ใช้ก็จะเป็นแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับความจุนะครับน่าจะมีให้เลือกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ AMOLED แน่นอนนะครับมี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อเวอร์ รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับส่วนเซ็นเซอร์กล้องนะครับยังไม่ได้มีอะไรหลุดมามากมายสำหรับ สิบสอง ที Pro นะแต่ว่าสื่อนะครับทุกๆสำนักเนี่ยก็รายงานตรงกันนะครับว่า Xiaomi เนี่ยน่าจะใช้ความละเอียดของเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย ล้านเมกะพิกเซลนะครับใน Mi สิบสอง ที Pro นะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าจะใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวไหนนะครับแต่ก็แน่นอนครับมันต้องเป็น Samsung ISOCELL อยู่แล้วนะครับแต่ต้องมาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นรุ่นไหนนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวหลุดออกมาอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็งานเปิดตัวของ Xiaomi เนี่ยน่าจะมีงานเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่มีการ confirm วันออกมานะว่าจะจัดที่วันไหนนะครับถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาฝากกันทั้งหมดสองเรื่องประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ